สวัสดีครับ วันนี้ วิดีโอนี้จะมาต่อกันวิชา Protection and Relay ในบทที่ หก เป็นการป้องกันแบบนำร่องหรือแบบ Pilot Relay โดยอันนี้จะเป็นการวิดีโอนี้จะเป็นการแค่ทบทวนเนาะไม่ได้ลงลึกถึงทุกเนื้อหาแต่อย่างใด ก็จะนำหยิบยกบางหัวข้อ เนาะที่น่าสนใจมา พูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งทบทวนจากในห้องเรียนเนาะ ก็จะไปพูดถึง ลักษณะการตั้งค่า การส่งสัญญาณ สั่งตัดวงจร ก็จะมีอยู่สามประเภทใหญ่ๆเนาะเราค่อยๆดูไปทีละแบบกันดีกว่า แบบแรกเป็นการส่งสัญญาณตัดวงจร โดยการตรวจจับที่ไม่เต็มระยะสายส่งหรือ under reaching transfer trip อืม โดยหลักการก็คือ หนึ่งสายส่งจะมีรีเลย์หัวท้ายหัวท้ายสายใช่ไหมมันก็จะมีการคุยกันอยู่ตลอดเวลา ว่าเมื่อไร จะสั่งตัด เมื่อไรบอกว่าอย่าเพิ่งทริปนะ อย่าเพิ่งสั่งตัดนะ มันจะมีการส่งสัญญาณอยู่สองส่วนก็คือ อันแรก สัญญาณเฝ้าระวัง guard signal สัญญาณนี้จะเป็นสัญญาณที่ส่งตลอดเวลา ส่งบอกว่า ส่งบอกอีรีเลย์ตัวหนึ่งว่า คือยังไม่มีการเกิด fault ยังไม่มีการผิดปกติใดๆนะ อย่าเพิ่งตัด อย่าเพิ่งสั่งทริปสั่งทำอะไรทั้งสิ้น แต่เมื่อเกิด fault ขึ้นบนสายส่ง ไอ้ guarding signal จะหยุดส่งทันทีแล้ว แต่จะเปลี่ยนเป็นสัญญาณ trip signal แทน จะเปลี่ยนเป็น trip signal เมื่อเกิดการลัดวงจรขึ้น สัญญาณนี้ก็ส่งบอกว่าอ่าเกิดทริปแล้ว เอ่อ เกิด fault แล้วให้สั่งทริปได้เลย ประมาณนี้ โดย การตั้งค่ารีเลย์ของแบบ under reaching เนาะ จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ คือ แต่ละกรอบเนี่ยก็คือเป็นโซน เป็นขอบเขต ของแต่ละรีเลย์ที่มีหน้าที่เนาะ ที่ มีหน้าที่บนสายส่ง จะเห็นว่ามัน มันไม่เต็มสายส่ง เขาเรียกว่า under reaching การตั้งค่าแบบนี้แบบเป็น under reaching เนาะ เราลองมาดูกันว่าการตั้งค่าแบบนี้ เมื่อเกิด fault ในตำแหน่งต่างๆแล้ว ลักษณะการทำงาน การสั่งทริปวงจรเนี่ยจะเป็นยังไง จะเห็นว่าที่ Relay เอ่อ Circuit Breaker แต่ละฝั่งเราจะมี T T นี้ก็คือ transmitter เหมือนตัวส่งสัญญาณ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น resistor resistor เนาะ ฝั่งขวามือเหมือนกัน ตัวหนึ่งฝั่งหนึ่งเป็น transmitter อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น resistor เหมือนเดิม โอเค โดยให้ ยู อาร์ หนึ่งสอง กับ ยู อาร์ สองหนึ่ง เป็นเป็นตัวย่อเนาะ ยู อาร์ คือ under reach เราจะมาพิจารณาการเกิด fault ในตำแหน่งต่างๆกัน อันแรกสมมติอยู่นอกสายส่ง แน่นอนอยู่นอกสายส่งใช่ไหม ไม่มีรีเลย์ตัวไหนเห็น มันก็ไม่สั่งทริป อันนี้แน่นอนกรณีนี้ไม่ทริปแน่นอน เรามาดูบนสายส่ง ถ้าเกิด fault ที่ตำแหน่งตรงนี้ล่ะ ตำแหน่ง A มีตัวไหนเปลี่ยนไปบ้าง วงจรจะสั่งทริปไหม ดูจากตรงนี้เนาะ วงจร พี แอล ซี ตรงนี้เอ่อ fault ที่ตำแหน่ง A ยู อาร์ หนึ่งสอง มองเห็นใช่ไหม ก็จะเปลี่ยนสถานะจากตอนแรกเป็น Open ก็กลายเป็น Close ปึ๊บ พอเป็น Close ใช่ไหมก็จะมีกระแสลงมาตรงนี้ ไปที่ Trip Coil Circuit Breaker Trip Coil สั่ง Trip สั่งให้ Circuit Breaker Trip นอกจากนั้นก็ยังเปลี่ยนจากสัญญาณ Guarding เอ้ย Guard Signal เนาะ เป็น Trip Signal ส่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ ก็คือเปลี่ยนจาก guard เป็น trip ก็คือจะไม่ส่งการ์ดอะที่บอกไป guard signal จะส่งอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม แต่เมื่อเกิด fault ขึ้น guard guard signal จะหยุดส่ง มันก็อยู่จะอยู่ในสถานะเริ่มต้น โดยสถานะเริ่มต้นของ guard signal อ่ะ มันเป็น เอ็น ซี อยู่แล้ว นี่ เปลี่ยน guard signal เปลี่ยนเป็น trip signal ส่งไป ทำให้ ที สองหนึ่ง อีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ตัว T เนาะ trip signal อีกฝั่งหนึ่งเปลี่ยนสถานะ โดยปกติมันเป็น open มันก็จะเปลี่ยนเป็น close อย่างนี้ ก็สามารถทำให้มีกระแสไหลมาที่ trip coil ก็สั่ง circuit breaker trip ได้ ทีนี้ถ้าเผื่ออยู่ตำแหน่งอื่นๆนะตำแหน่ง B บ้าง ตำแหน่งตรงนี้ B คล้ายๆกับที่ตำแหน่ง A เนาะ แต่แค่ ยู อาร์ สองหนึ่ง จะเห็นแค่ตัวเดียวเท่านั้น ก็จะเปลี่ยนสถานะแค่ ยู อาร์ สองหนึ่ง สั่ง Circuit Breaker Trip Coil เอ่อ มีกระแสไปที่ Circuit Breaker Trip Coil สั่ง Circuit Breaker Trip เนาะ นอกจากนี้ก็จะเปลี่ยนสัญญาณจากกาดเป็น trip อีกไปยังอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม ตัวนี้ก็เป็นสถานะเริ่มต้น เพราะไม่มี guard signal ส่งมาแล้ว แต่มีสัญญาณ trip signal ส่งมาเปลี่ยนสถานะ ที หนึ่งสอง เป็น close ก็ทำให้มีกระแสไหลมาที่ Circuit Breaker Trip Coil Circuit Breaker Trip อ่าไม่ยากเลยเนาะ ต่อไปถ้าเผื่ออยู่ตำแหน่งตรงกลางบ้างล่ะ ทั้ง ยู อาร์ หนึ่งสอง และ ยู อาร์ สองหนึ่ง มองเห็นที่ตำแหน่ง C แน่นอน ยู อาร์ หนึ่งสอง มองเห็นมีกระแสไหลก็ trip ยู อาร์ สองหนึ่ง มองเห็น trip แล้วก็พิจารณาทีละฝั่งเนาะ guarding ไม่ส่ง guard signal ไม่ส่งมาแล้ว แต่ส่ง trip signal ไป อันนี้ก็เป็น เอ็น ซี ตัวนี้เปลี่ยนเป็น เอ็น ซี เช่นเดียวกัน ฝั่งขวามือก็ส่งไปอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน ตรงนี้เป็นสถานะเริ่มต้น ตัวนี้เปลี่ยนสถานะเนาะ ก็มีกระแสไหลลงมาที่ trip coil ทั้งคู่ กรณีนี้ก็คือ Relay ทั้งสองตัวสั่งให้ Circuit Breaker trip เนาะ ตัดไฟหัวตัดไฟท้ายของสายส่ง โอเค กรณีนี้เราจะคล้ายๆกับ logic OR เนาะ คล้ายๆเนาะ OR ก็คือเห็นตัวใดตัวหนึ่งก็สั่งทริปเลยนะ ยู อาร์ หนึ่งสอง เห็น fault ตัวเดียวก็ทริปหรือ ยู อาร์ สองหนึ่ง เห็นตัวเดียวก็ทริปหรือถ้าเห็นทั้งของคู่ก็ทริปทันทีเหมือนกัน Under Reaching Transfer Trip หรือการหรือเราอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าการสั่งตัดโดยตรง Direct Under Reaching Transfer Trip ดี ยู ที ที เนาะเป็นการเป็นรีเลย์ที่ปรับตั้งให้ทำงานไม่เต็มระยะสายส่ง เราดูแบบไม่เต็มไปละ under ไปละ เรามาดูแบบเกินบ้าง Permissive Over Reaching Transfer Trip เนาะ การตรวจจับที่เกินระยะสายส่ง Guard Signal กับ Trip Signal ก็ยังมีการส่งสัญญาณบอกกันอยู่ปกติ เหมือนกันทุกทุกแบบเนาะ อันนี้คือตัวอย่างขอบเขตการป้องกัน ก็จะเกินออกมา แต่ละฝั่งก็จะมีการเกินออกมา โอเค เราพิจารณาเหมือนเดิม แน่นอนถ้าเผื่อนอกเขต การตรวจจับนอกเขตของการนอกขอบเขตการป้องกัน ก็รีเลย์มองไม่เห็นก็ไม่ทริปแน่นอนอยู่แล้ว แล้วมาสนใจตรงนี้ดีกว่า นี่ตำแหน่ง A ตำแหน่ง A โอ อาร์ สองหนึ่ง เป็นเป็นขอบเขต เป็นขอบเขตของการป้องกันของ โอ อาร์ สองหนึ่ง ใช่ไหมมองเห็น แสดงว่า โอ อาร์ สองหนึ่ง ก็จะเปลี่ยนสถานะเป็น เอ็น ซี แล้วก็มีกระแสไหลลงมาใช่ไหมไปเปลี่ยนจาก guard signal เป็น trip signal ไปบอกอีกฝั่งนึง guard signal อยู่ในสถานะเริ่มต้นใช่ไหมเพราะมีสัญญาณการ์ดมา แต่จะมีสัญญาณทริปไปแทน เปลี่ยนสถานะจาก N open เป็น N close อ่า แค่นี้ใช่ไหมทริปไหมมีรีเลย์ตรงไหนสั่งทริปไหมบอกว่าไม่มีเพราะว่า ที สองหนึ่ง เอ่อ ฝั่งนี้ก็ยังมี guard signal จากฝั่งซ้ายมาอยู่ เพราะว่า โอ อาร์ สองหนึ่ง มันยังมองไม่เห็นใช่ไหมมันเป็น Open อยู่ ก็ยังไม่มีกระแสไหลมาที่มาทำให้เปลี่ยนจากการ์ดเป็นสัญญาณส่งมาอีกฝั่งหนึ่ง ตัวนี้ก็ยัง Open อยู่ ตัวนี้ก็ Open อ่าแสดงว่ากรณีแรกตำแหน่ง A ยังไม่มีการสั่งทริปวงจรเกิดขึ้น คล้ายๆกัน ถ้าเผื่ออยู่ตรงนี้บ้าง โอ อาร์ สอง หนึ่ง โอ อาร์ หนึ่งสอง เห็นแค่ตัวเดียว อ่า โอ อาร์ สองหนึ่ง โอ อาร์ พูดอีกพูดอีกแล้ว โอ อาร์ หนึ่งสอง ใช่ไหม เห็นแค่เห็น fault แค่ตัวเดียว โอ อาร์ หนึ่งสอง ก็จะเปลี่ยนสถานะตรงนี้ มีสัญญาณ เปลี่ยนจากการ์ดเป็นทริป ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็น ซี ตัวนี้เปลี่ยนสถานะเป็น เอ็น ซี เหมือนกัน แต่ตัวนี้เนาะยังยังไม่มีสัญญาณทริปมาจากฝั่งขวามือ มันก็จะเป็น Open อยู่ อันนี้ก็ยัง Open อยู่ ใช่ไหม โอ อาร์ สองหนึ่ง ก็ยัง Open อยู่ไม่มีกระแสมา ทำให้กรณีนี้ก็ยังไม่สั่งทริปเหมือนกัน ทีนี้มากลางสายส่งบ้าง กลางสายส่งเหมือนกันเนาะที่ตำแหน่ง C ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้หรือตรงนี้เหมือนกัน ที่ตรงตำแหน่ง C fault ที่ตำแหน่ง C ทั้ง โอ อาร์ หนึ่งสอง และ โอ อาร์ สองหนึ่ง มองเห็นหมด ก็เปลี่ยนสถานะทั้งคู่ ทำให้พิจารณาทีละฝั่งเนาะ ฝั่งซ้ายมือก่อน มีสัญญาณเปลี่ยนจากการ์ดเป็นทริป ตรงนี้ก็เป็น เอ็น ซี ตรงนี้เป็น เอ็น ซี เอ็น ซี ทั้งหมดเลยแสดงว่ามีกระแสเข้า Circuit Breaker Trip Coil สั่ง trip สั่ง Circuit Breaker Trip และเช่นเดียวกันก็มีสัญญาณ Trip Signal เนาะมาจากฝั่งขวามือเหมือนกัน guard guard Signal ก็หยุดส่งไปแล้ว ก็อยู่ในสถานะ เอ็น ซี ในสถานะเริ่มต้น แล้วก็สัญญาณ trip เปลี่ยนสถานะเป็น เอ็น ซี ทำให้มีกระแสเข้า Circuit Breaker Trip Coil สั่ง Circuit Breaker Trip เช่นเดียวกัน ก็ปรากฏว่า ตำแหน่ง C ก็ทำให้ทริปทั้งคู่เลย หรือเราจะเรียก กรณีว่าเป็นกรณี and ก็คือต้องมองเห็นทั้งคู่ถึงจะ เกิดการทริปขึ้นเนาะ or เมื่อกี้ or under over เป็น and เนาะ ต่อไปเราจะเอาข้อดีของ เราจะเอาสองตัวทั้ง under over มารวมกัน เป็นแบบ permissive under reaching transfer trip จะเป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับระบบ เป็นแบบนี้ เราลองมาพิจารณาทีละตำแหน่งกันเลยดีกว่า ตำแหน่งแรก ตำแหน่งนี้ A มี fault อยู่หน้าบัตรหนึ่ง มีตัวอะไรเห็นบ้าง มี โอ อาร์ สองหนึ่ง เห็นตัวเดียว โอ อาร์ สองหนึ่ง เห็นปุ๊บเปลี่ยนสถานะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะตัวนี้ก็ ยัง Open ทั้งคู่ใช่ไหม ตัวนี้ก็ Open ตัวนี้ก็ Open ไม่มีการสั่งทริปเกิดขึ้น ฝั่ง ขวามือบ้าง ปึ๊บลงมาอย่างนี้เลย ตำแหน่ง B ใช่ไหม โอ อาร์ หนึ่งสอง เห็นตัวเดียว เปลี่ยนสถานะตัวเดียว ก็ยังทำให้ วงจรไม่สั่งทริป เนาะ ที่ตำแหน่ง นี้บ้าง ปึ๊บตำแหน่ง C อ่า มีตัวไหนเห็นบ้าง มี โอ อาร์ หนึ่งสอง ใช่ไหม ยู อาร์ หนึ่งสอง อ้าว ยู อาร์ หนึ่งสอง เห็นปุ๊บ มีกระแสไหลมาที่ Circuit Breaker Trip Coil สั่ง trip เนาะ สั่งให้ Circuit Breaker Trip แล้วเปลี่ยนจาก guard Signal เป็น Trip Signal ไปอีกฝั่งหนึ่ง จี สองหนึ่ง ก็ อยู่ในสถานะเริ่มต้นก็คือ เอ็น สี่ และ T สองหนึ่ง เปลี่ยนสถานะ เป็น เอ็น สี่ เหมือนกัน ส่วน โอ อาร์ สองหนึ่ง มองเห็น fault ที่เกิดขึ้นนี้ไหม ปรากฏว่ามันมองเห็น ก็เปลี่ยนสถานะเหมือนกัน ก็ทำให้ มีกระแสไหลเข้า Circuit Breaker Trip Coil สั่ง Circuit Breaker Trip เหมือนกัน กรณีตำแหน่ง C นี้ก็คือสั่งให้ Trip ก็ถูกต้องแล้วมันอยู่ในขอบเขตการป้องกันเนาะ ก็ต้องสั่งทริป ทีนี้ ถ้าเผื่ออยู่ในตำแหน่ง นี้บ้าง คล้ายๆกับตำแหน่ง C เนาะ ก็มีอะไรบ้างเรามาไล่กัน เอ่อ โอ อาร์ เอาทีละฝั่งแล้วกัน ยู อาร์ สองหนึ่ง ก่อน เปลี่ยนสถานะใช่ไหม โอ อาร์ เออผิดผิดอัน ยู อาร์ สองหนึ่ง เปลี่ยนสถานะแน่นอนมีกระแสไหลเข้า Circuit Breaker Trip Coil แล้วก็เปลี่ยนจาก Guard signal เป็น trip signal ส่งไปอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็เป็น เอ็น ซี อันนี้ก็เปลี่ยน ที หนึ่งสอง เปลี่ยนสถานะเป็น เอ็น ซี โอ อาร์ สองหนึ่ง ก็มองเห็นเหมือนกันใช่ไหม ตรงนี้ก็เปลี่ยนสถานะ แต่ยังไม่มีสัญญาณมาจาก ฝั่งขวามือให้เปลี่ยนให้ตรงนี้เปลี่ยน เนาะ อีกตัวหนึ่งที่มองเห็นก็คือ โอ อาร์ หนึ่งสอง ตรงนี้ ก็มีกระแสไหลมาที่ Circuit Breaker Trip Coil สั่งทริปเหมือนกัน ก็ที่ตำแหน่ง D เนาะ คล้ายๆกับที่ตำแหน่ง C แต่สลับฝั่งกันทำงาน แต่ Circuit Breaker ทั้งสองฝั่งก็ทริปทั้งคู่เหมือนกัน ทีนี้ถ้าเผื่อที่ตำแหน่งตรงกลางเลย ตำแหน่ง E อ่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แน่นอนก็มันต้องสั่งทริปแน่นอนแหละ แต่มีอะไรเป็นสถานะเป็นอย่างไรบ้าง อย่างแรก ก็คือทุกตัวเห็นหมด เห็น fault ตัวนี้หมด เห็น fault E หมด เอา ยู อาร์ หนึ่งสอง ก็แล้วกัน ปึ๊บ กระแสไหลเข้า Circuit Breaker Trip Coil เปลี่ยนจาก guard signal เป็น trip signal มาอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม จี สองหนึ่ง เป็น เอ็น ซี ที สองหนึ่ง เป็น เอ็น ซี ต่อไป ยู อาร์ หนึ่งสอง ก็มองเห็น อ่า ยู อาร์ หนึ่งสอง ไปแล้ว โอ อาร์ หนึ่งสอง ก็มองเห็นใช่ไหมเอาข้างบนก่อน โอ อาร์ หนึ่งสอง ก็มองเห็นปุ๊บ เปลี่ยนสถานะ ยู อาร์ สองหนึ่ง มองเห็นปุ๊บ กระแสไหลลงมาที่ Circuit Breaker Trip Coil ส่งสัญญาณไปอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บ ให้เปลี่ยนสถานะ จี หนึ่งสอง อยู่ที่ตำแหน่งเอ่ออยู่ในสถานะเริ่มต้นคือ เอ็น ซี ที หนึ่งสอง เปลี่ยนสถานะเป็น เอ็น ซี ก็มี กระแสไหลลงมาที่ Trip Coil Circuit Breaker Trip Coil โอ อาร์ สองหนึ่ง มองเห็นไหมมองเห็นปุ๊บเปลี่ยนสถานะเป็น เอ็น ซี กระแสสามารถไหลมาที่ Trip Coil ได้ Circuit Breaker ก็ Trip แสดงว่าที่ตำแหน่ง E fault ที่ตำแหน่ง E เนาะ ทำให้ Circuit Breaker ทั้งสองฝั่งหัวท้ายทำงาน ก็คือ trip สั่ง trip นั่นเอง เนาะอันนี้ก็คือการป้องกันคร่าวๆทั้งสามแบบ เนาะไม่ยากเลย
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ดูคลิปก่อนใครด้วยนะครับ